สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ มีอัปเดตหนึ่งเรื่องนะสำหรับผู้ที่ต้องบอกว่าใช้แรงงาน นะครับมีในเรื่องของเงินกู้ปันสุข กระทรวงแรงงานนะครับดอกเบี้ยต่ำ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะเดี๋ยวเรามาเช็คเงื่อนไข รายละเอียดกันนะครับ สำหรับเงินกู้ปันสุขนะครับเป็นดอกเบี้ยต่ำนะครับผมที่โครงการจากทางด้านของกระทรวงแรงงานนะครับออกให้กับผู้ที่สนใจนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยต่ำมาก ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะนะครับทางด้านของนายภูมิพัฒน์เมืองจันทร์นะครับโฆษกกระทรวงแรงงานระบุ นายพิพัฒน์รัฐกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับห่วงใยผู้ปกครองผู้ใช้แรงงานที่ต้องแบกภาระค่าใช้จ่ายในช่วงของเปิดภาคเรียนของบุตรหลาน จึงได้มีโอกาสนะครับผมนะจัดทำโครงการเงินกู้ปันสุข เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน จากกองทุนนะครับเพื่อผู้ใช้แรงงานนะครับโดยอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ระยะเวลาผ่อนชำระครับสามปี เปิดให้ยื่นกู้นะครับได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงหนึ่งสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ รวมทั้งนะครับกองทุนเพื่อผู้รับงานไปทำที่บ้านนะที่เปิดให้แรงงานอิสระหรืออาชีพอิสระนะสามารถกู้เงินเพื่อไปประกอบอาชีพสูงสุดนะรายละ ห้าหมื่น บาทแล้วก็ถ้ารวมเป็นกลุ่มนะครับท่านสามารถนะกู้ได้สูงสุดเนี่ย สามแสน บาทเลยอ่ะนะครับนี่ก็เป็น สิ่งที่น่าสนใจนะครับ เรามาดูในเรื่องของเงื่อนไขนะเงินกู้ปันสุขนะครับโครงการเงินกู้ปันสุขนะครับโดยกระทรวงแรงงานซึ่งมีกองทุนนะครับเพื่อผู้ใช้แรงงาน ปล่อยนะครับกู้ผ่านสหกรณ์หรือเครดิตนะครับยูเนียนในสถานประกอบการหรือรัฐวิสาหกิจรวมทั้งกองทุนนะครับเพื่อผู้รับงานไปทำที่บ้านสำหรับแรงงานนะครับอาชีพอิสระนะครับ หนึ่งเนี่ยกรณีผู้ประกอบการสูงสุดรายละสิบล้านบาทเลยอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ระยะเวลานะครับผ่อนชำระสามปีตามที่แจ้งเลยนะฮะเปิดกู้ตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปนะครับ ช่องทางของการขอหรือว่าขอยื่นกู้เนี่ยนะครับการยื่นกู้ก็ต้องเป็นไปตามโครงการเงินกู้ปันสุข ติดต่อได้ที่กองสวัสดิการแรงงานกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับท่านสามารถโทร ศูนย์ส อง หกหกศูนย์ สองหนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ส่วนที่สองครับก็คือเป็นกรณีแรงงานอิสระนะท่านสามารถกู้เงินเพื่อไปประกอบอาชีพนะครับสูงสุดรายละ ห้าหมื่น บาทนะอันนี้ก็อันนี้เป็นต่อรายนะครับถ้าเป็นกลุ่มนะครับก็จะได้รับวงเงินสูงสุดนะ สามแสน บาทนะครับสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานนะครับจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดเลยอ่ะนี่ก็ แจ้งสำหรับนะครับผู้ที่อยู่ในระบบสวัสดิการนะหรือเขาเรียกว่าผู้ที่ใช้แรงงานนะครับก็สามารถที่ติดต่อทางด้านของกองสวัสดิการแรงงานหรือว่ากรมสวัสดิการนะครับคุ้มครองแรงงานได้ถ้าสนใจนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแรงเงินทุนที่นะครับนำมาแบ่งปันนะครับอัปเดตนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราได้เห็นว่านะครับผู้ที่ใช้แรงงานเนี่ยก็สามารถที่จะได้รับนะครับวงเงินกู้ที่เรียกว่าเงินกู้ปันสุขนะครับดอกเบี้ยต่ำรับเปิดเทอมได้นะครับซึ่งก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องของรายละเอียดต่างๆถ้าสนใจก็อย่าลืมสอบถามได้นะครับผมนะที่กรมสวัสดิการนะครับแรงงานโทร ศูนย์ สอง หก หก ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด ศูนย์ ได้นะครับผมก็สอบถามรายละเอียดนะถ้าต้องการแล้วก็สนใจในเรื่องของเกี่ยวกับการได้รับแหล่งเงินทุนต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูนะครับแล้วก็สรุปสั้นๆนะครับก็จะมีกรณีผู้ประกอบนะครับกิจการนะครับนะก็อันเนี้ยนะสูงสุดได้สิบล้านนะครับถ้ากู้เป็นรายบุคคลที่ไปต่อยอดหรือประกอบอาชีพก็สูงสุดเนี่ย ห้าหมื่น ถ้ารวมกลุ่มนะก็จะได้สูงสุดที่ สามแสน นะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็การผ่อนชำระสามปีนะนะครับเปิดกู้ตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปนะครับผมภาพประมาณนี้นะนะครับนี่คือสิ่งที่นำมาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันกันนะครับทิ้งท้ายสักนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ติดตามเงินที่ต้องบอกว่าเป็นโครงการ Digital Wallet นะครับนะก็มีการต่อยอดนะครับแล้วก็รายละเอียดที่น่าสนใจในเรื่องของการที่นะครับหลายท่านติดตามนะ ทางด้านของครม.เนี่ยเคาะโยกงบแจกเงิน Digital Wallet นะครับ หนึ่งจุดห้าเจ็ด แสนล้านบาทนะครับกระจายสี่โครงการใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพูดคร่าวๆนะครับว่าการโยกงบไปมีการโยกไปอะไรบ้างนะครับโครงการแรกที่จะเตรียมไปก็คือด้านของโครงสร้างพื้นฐานเขาก็แบ่งเป็นด้านน้ำนะครับด้านคมนาคมนะครับนะนี่ก็จะมีการจัดเตรียมหรือว่าทำนะก็เป็นโครงสร้างพื้นฐานนะครับส่วนนะครับส่วนที่สองก็คือเป็นด้านของการท่องเที่ยวก็ว่าไปด้วยเรื่องของการพัฒนาภาคการท่องเที่ยวนะไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงหรือพัฒนาหรือกระตุ้นนะก็ถือว่า มีอยู่นะครับในเรื่องของการกระจายไปโครงการที่สอง ส่วนโครงการที่สามครับก็คือการลดผลกระทบภาคการส่งออกหรือเพิ่มผลนะครับผลิตภาพนะครับก็ด้านการเกษตรบ้างด้านแรงงานนะครับด้านดิจิทัลพัฒนานะครับพื้นฐานเหล่านี้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับผมงบดังกล่าวจะไปลงอยู่ที่การพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็อื่นๆนะที่เรียกว่ากองทุนหมู่บ้านอ่ะก็ถือว่ากระจายงบนะครับในเรื่องของที่เตรียมไว้นะครับ หนึ่งจุดห้าเจ็ด แสนล้านบาทตามที่มีมติครม.นะครับผมก็เตรียมไปสี่โครงการใหญ่ๆดังที่แบ่งปันไปนี้นะนะครับผมการโยกงบก็ภาพประมาณนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ